ข่าวสั้นบันเทิง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รวมมิตรประเด็นร้อนวงการบันเทิง ข่าวดราม่าจุกๆแห่งปี 2021 ในรอบปี 2564 ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนั้น แม้วงการบันเทิงจะสะดุดหยุดนิ่งไปบ้างเนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่ข่าวคราวในวงการบันเทิงกลับมีเรื่องราวหลากหลายเหตุการณ์ด้วยกัน เรียกว่ากลิ่นดราม่าคลุ้งไปทั่วทุกหัวระแหงเลยทีเดียว บางเรื่องแรงจนต้องเอามือทาบอก บางเรื่องก็ดราม่าเบาๆแต่ก็จางหายไปตามกาลเวลา ชมพู่อารยาดราม่าวัคซีนซิโนแวค ช่วงเดือนพฤษภาคมต้องบอกว่าเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆหลังชมพู่อารยา ออกมาโพสต์รีวิวการฉีดวัคซีนซิโนแวคพร้อมกับข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ในช่วงเวลานั้นมีกระแสของวัคซีน ซิโนแวคเยอะมากสร้างความไม่มั่นใจให้กับประชาชนคนไทยอยู่พอสมควร และการรีวิวของชมพู่ นั้นกลับกลายเป็นประเด็นร้อนกลิ่นดราม่าฟุ้งอยู่หลายวันทีเดียว เพราะบางความคิดเห็นบอกว่าเธอกำลังทำประชาสัมพันธ์ให้กับทางภาครัฐหรือเปล่า การมาชวนเชื่อให้คนไปฉีดวัคซีนตามเธออยู่ไม่เหมาะสม แต่อีกฟากมุมความคิดเห็นก็บอกว่าชมพู่ เขียนข้อมูลไว้ค่อนข้างละเอียดทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ซึ่งประเด็นดังกล่าวทำให้ชมพู่ ถูกชาวเน็ตบางส่วนยังคงหยิบยกเรื่องนี้มาพูดถึงอยู่เป็นระยะระยะ ล่าสุดกับการบินไปพักผ่อนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เธอก็ถูกตั้งคำถามว่าฉีดซิโนแวคเข้าประเทศเขาได้เหรอ แต่สุดท้ายข้อมูลก็ปรากฏชัดทำเอาชาวเน็ตคนดังกล่าวต้องโพสต์ขอโทษเธอพร้อมกับบอกว่าหาข้อมูลไม่ดีเอง ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์วงการบันเทิงของเธอนั้นชั่วโมงบินสูงมาก ดราม่าใดๆเธอลอยตัวผ่านไปได้อย่างสวยๆ กระต่ายพรรณนิภาดราม่าซุ่มคลอดลูก ย้อนไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมมีข่าวลือออกมาหนักมากในโลกออนไลน์ประเด็นนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่าย พรรณนิภาซุ่มคลอดลูกเรียกว่าข่าวลือดังกล่าวเป็นประเด็นโดราม่าเลยทีเดียว เพราะครูไพบูลย์ เจ้าของค่ายเพลงพ่วงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวของกระต่ายนั้นถูกลือเป็นสามีของนักร้องสาวนั่นเอง สุดท้ายเรื่องราวดังกล่าวถูกคลี่คลายด้วยการแถลงข่าวของทั้งครูไพบูลย์และกระต่าย โดยทั้งสองคนได้เปิดใจว่าเรื่องราวดังกล่าวคือเรื่องจริงมีทายาทตัวน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจที่เกิดจากความรักและได้มีการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องเป็นที่เรียบร้อย แต่เรื่องราวดังกล่าวกลับไม่ได้จบลงง่ายๆ มีประเด็นของอดีตภรรยาเอมิราเข้ามาโยงในเรื่องดังกล่าว เรียกว่ามีการตอบโต้กันไปมาจนเกิดการพิพาทถึงขั้นมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรแฟนๆต่างอยากให้ลงเอยกันด้วยดีไม่ต้องมีการบาดเจ็บไปกับเรื่องนี้อีกแล้ว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นดราม่าท้องก่อนแต่ง เจอข่าวดราม่ามาอยู่ตลอดสำหรับนักร้องสาวคนเก่งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่ประเด็นร้อนในช่วงเดือนกันยายนนั้นดูจะปะทุขึ้นมาแบบรวดเร็วมากๆหลังมีคนจับสังเกตและเข้ามาตั้งคำถามผ่านทางโซเชียลมีเดียของเธอเองไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram โดยถามไถ่ว่าเจนนี่ กำลังตั้งท้องหรือไม่เพราะสรีระร่างกายที่ดูอวบขึ้นมากและเรื่องราวดังกล่าวเจนนี่ไม่ได้ปกปิดอะไร เพราะจากการตอบคำถามผ่านรายการที่ถามถึงข่าวลือว่าเธอกำลังตั้งท้องหรือไม่ซึ่งเจนนี่ ได้ยอมรับว่าประจำเดือนเธอยังไม่มาและจะไปทำการตรวจอย่างเป็นทางการซึ่งหลังจากนั้นเจนนี่ ได้ออกมาประกาศว่าเธอกำลังจะมีเบบีตัวน้อยกับแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคลทำให้เกิดมีประเด็นดราม่าเบาๆว่าเธอท้องก่อนแต่งไม่น่าเป็นตัวอย่างที่ดีแต่เรื่องราวดังกล่าวเจนนี่ บอกว่าครอบครัวเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรและเธอพร้อมมากที่จะเป็นคุณแม่ส่วนทางฝ่ายยิว ก็ได้ทำการคุกเข่าขอแต่งงานไปแบบโรแมนติกและก็มีภาพงานแต่งตามแบบประเพณีไทยของเจนนี่ยิว ออกมาให้ได้เห็นความสุขและชื่นมื่นของทั้งสองครอบครัว มดดำคชาภาดราม่าเปรียบเทียบแบมแบมนิชคุณกับลิซ่าแบล็คพิงค์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 1-2 วันซ้อนกับแฮชแท็กดราม่าสุดร้อนแรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบนมดดำปมของการขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ของมดดำคชาภาพิธีกรฝีปากกล้านั้นเกิดจากมดดำได้พูดอ้างอิงถึงสอง ศิลปินหนุ่มชื่อดังนิชคุณหรเวชกุลและแบมแบมกันพิมุกกลางรายการแฉเทปออกอากาศวันที่ 10 กันยายน 2564 ในเชิงเปรียบเทียบกับลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ หนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปแบล็คพิงค์ซึ่งกำลังมีผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตกับอัลบั้ม LALISA จอ จากนั้นเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเป็นจำนวนมากพร้อมกับบอกว่าทุกศิลปินกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไม่ใช่ เรื่องง่ายทุกคนต้องฟันฝ่าต่อสู้กันมาอย่างหนักการพูดเชิงเปรียบเทียบไม่ควรเกิดขึ้นซึ่งต่อมามดดำต้องเปิดใจแถลงขอโทษอย่างเป็นทางการเพื่อแสดงความจริงใจรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเอง โดยได้เอ่ยขอโทษครอบครัวแบมแบมแฟนคลับแบมแบมและขอโทษครอบครัวของนิชคุณและครอบครัว พร้อมกับบอกว่านี่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญในการทำงานกับบทบาทของพิธีกรที่ต้องพิจารณากลั่นกรองเยอะๆก่อนจะพูดเรื่องอะไรและบอกอีกว่าสำนึกผิดแล้วสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แต้วณฐพรดราม่าไม่กักตัวตามมาตรการนางเอกสาวแต้วณฐพรยืนหนึ่งเรื่องการกักตัวจริงๆเพราะเกือบทุกครั้งที่มีข่าวคนในวงการบันเทิงติดโควิด จะมีชื่อของแต้วปรากฏเป็นผู้มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเรียกว่าเชี่ยวชาญเป็นที่สุด และกิจกรรมระหว่างที่เธอต้องกักตัวนั้นจะเห็นภาพการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงทุกวัน และมีภาพหวานๆของไฮโซไนมายืนให้กำลังใจอยู่ประตูหน้าบ้านอีกด้วย และในช่วงเวลาที่แต้ว ต้องกักตัวนั้นเกิดมีประเด็นดราม่าตามมานั่นคือมีชาวเน็ตเจอแต้ว ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งพร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมไม่กักตัวจนครบกำหนด ซึ่งหลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าขึ้น แต้วได้ออกมาขอโทษและให้ข้อมูลว่าเธอออกมา swab test และผลออกมาเป็นลบ พร้อมกับรับผิดชอบร้านด้วยการ big cleaning ให้ เรียกว่าเธอกักตัวจนเป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้วจนได้รับฉายาสตรีต้านโควิดเพราะเธอรอดทุกครั้งจริงๆซึ่ง แต้วได้เคยให้ข้อมูลไว้เธอค่อนข้างดูแลตัวเอง ล้างมือปล่อย ฉีดแอลกอฮอล์และใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา เทพโพงามไลฟ์ชนวนเหตุดราม่ากลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงดุเดือดในโลกออนไลน์เลยทีเดียว หลังจากที่ตลกอาวุโสเทพโพงาม ได้ออกมาไลฟ์พูดถึงเด็กรุ่นใหม่ทำบ้านเมืองวุ่นวายพร้อมกับชมการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ว่าบริหารดีแล้ว ต้องบอกว่าไลฟ์นี้ทำเอาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหลายแง่มุมทั้งมุมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่กระแสไม่ได้หยุดแค่นั้นไลฟ์ของป๋าเทพยังลามไปถึงการทำธุรกิจขนมของตลกอาวุโสคนดัง มีการพูดแซะถึงขนมบอกว่าไม่อร่อยและอีกหลายๆประเด็นที่ทำเอาป๋าเทพ ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อยู่หลายวันเลยทีเดียว สุดท้ายดราม่าก็จางหายไปตามเวลาพร้อมๆกับป๋าเทพ ก็ไม่ได้ออกหน้าจอทีวีเช่นกัน ไปทุ่มเททำขนมเปี๊ยะจริงจังอีกครั้ง เพราะเจ้าตัวบอกว่ายอดออเดอร์ถล่มทลายจนทำแทบไม่ทันเลย กวินดราม่าถูกโยงแรปเปอร์เปเมียแต่เบี้ยวค่าเพลง เมื่อช่วงเดือนตุลาคมมีประเด็นดราม่าร้อนแรงเกิดขึ้นมีการพูดถึงแรปเปอร์ทรงดี เปเมียแต่เบี้ยวเงินส่วนแบ่งค่าแต่งเพลง ซึ่งประเด็นดังกล่าวถูกโยงไปถึงนักร้องแรปเปอร์กวิน ดูวาลมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักพร้อมกับตั้งคำถามว่าเรื่องราวดังกล่าวจริงหรือไม่ ซึ่งกวิน ไม่ปล่อยผ่านได้ออกมาโพสต์ชี้แจงอย่างละเอียดโดยบอกว่าเรื่องราวดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ไม่เคยโกงใครและรายได้จากเพลงดังกล่าวที่เป็นปัญหาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของรายได้เมื่อ3 ปีที่แล้ว ส่วนรายได้หลักณปัจจุบันเจ้าตัวบอกว่ามาจากการที่เขาทำธุรกิจกับทางภรรยา เรียกว่าเคลียร์กันอย่างละเอียดเลยทีเดียว แต่ในบางประเด็นที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่มีการโพสต์ลงในโลกออนไลน์เช่นภาพบ้านเลขที่บ้านกวิน บอกว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยในจุดนี้เจ้าตัวขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โทนี่รากแก่นดราม่าขอเป็นกลางเป็นเหตุ เรียกว่าเป็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์หลังจากที่นักแสดงโทนี่รากแก่น ออกมาประกาศจุดยืนทางการเมืองด้วยการโพสต์ว่าตนเองไม่เข้าข้างฝ่ายไหน ขออยู่ฝ่ายรักธรรมชาติและอยากเห็นหน้านายกคนใหม่โดยใช้รูปของนักการเมืองทิมพิธา ประกอบกับแคปชั่นที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้จึงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆตามมาจนแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทนี่รากแก่นพุ่งเป็นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปในวงกว้างหลายๆโดยเฉพาะคำว่าเป็นกลางหมายถึงเลือกข้างคนชนะเป็นต้นนอกจากนี้โทนี่ ยังถูกขุดเรื่องการใช้สินค้าแบรนด์เนมไม่ได้ตัดขาดระบบทุนนิยมสักเท่าไหร่เรื่องราวดังกล่าวโทนี่ ต้องออกมาโพสต์ขอโทษในประเด็นดังกล่าวอย่างเร่งด่วนโดยบอกว่า ผมยืนยันว่าผมต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผมไม่เอาเผด็จการและไม่ชอบการใช้ความรุนแรง ไม่ชอบการทำร้ายประชาชนและโทนี่ยังได้ถึงกระแสดราม่าดังกล่าวอีกด้วยว่าตนเองพลาดไปแล้ว ครับให้อภัยผมด้วยนะครับและนี้คือรวมมิตรประเด็นร้อนวงการบันเทิงข่าวดราม่าจุกๆแห่งปี 2021 ข่าวสั้นบันเทิง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ